สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถยนต์มือสองที่ราคาไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แต่ตัวรถที่ได้ยังเป็นรุ่นใหม่อยู่ หรือว่าปีใหม่ หรือจะบอกว่ายังดูหน้าตาทันสมัยอยู่นะครับ โดยราคาที่อ้างอิงนะครับก็มาจาก Facebook Marketplace รวมไปถึงกลุ่ม Facebook ขายรถต่างๆ และตามเว็บไซต์ขายดี ดอท คอม มานะครับ และคันแรกของคลิปนี้มันคือ Chevrolet aveo รถเก๋งสไตล์ซีดานในกลุ่มของ C Segment ที่เปิดตัวในไทยช่วงปี สองพันหก และทำตลาดยาวจนถึงช่วงปี สองพันสิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นการทำตลาดที่ยาวใช้ได้เลย กับหน้าตาตัวรถที่ดูเล็กน่ารักกระทัดรัดดูเป็นมิตรต่อผู้ขับขี่ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีให้เลือกกัน สอง เครื่องยนต์นะครับ มี หนึ่งจุดสี่ และ หนึ่งจุดหก ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้น หนึ่งจุดสี่ จะเปิดตัวก่อนสักระยะหนึ่งเลยนะ กว่าจะมี หนึ่งจุดหก ตามมาและช่วงหลังๆเองเนี่ยก็มีตัว ซี เอ็น จี ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ และในเรื่องของราคามือสองนะวันนี้นะครับ ถ้าเอาแบบปีเก่าๆหน่อยสัก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เนี่ย มีต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทให้เราได้เห็นแล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นปีใหม่นิดนึงนะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ขึ้นมาอาจจะมีให้เห็นแบบ หกหมื่น เจ็ดหมื่น กันบ้างก็ตามปีกันไป และถ้าถามว่ามันน่าสนใจหรือเปล่านะครับ โดยความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์นะครับ ก็ถือว่ามันน่าสนใจอยู่ เพราะว่าด้วยเรทราคานี้เนี่ยเราได้รถที่ปีค่อนข้างใหม่เลยนะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะพ่วงด้วยเรื่องของอะไหล่ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ และอู่ที่อาจจะไม่ได้เข้าใจกันทุกอู่นะ รวมไปถึง character ตัวรถนะครับที่จะพบได้กับตัว หนึ่งจุดสี่ ช่วงเวลาที่เราขับขี่นะครับจะสัมผัสได้เลยว่าตัวรถค่อนข้างอืดมากๆนะครับ มันก็เป็นผลจากเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ รวมไปถึง body ตัวรถที่ค่อนข้างหนัก ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อครับว่าจะไหวกับ Chevrolet aveo คันนี้แค่ไหน คันที่สองนะครับยังอยู่กับ Chevrolet และนี่คือ Chevrolet optra หนึ่งในรุ่นที่คนไทยเองก็ค่อนข้างนิยมในช่วงที่มันเปิดตัวนะครับ ด้วยโลโก้ของ Chevrolet ในตอนนั้น เอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ เอ็ม จี นะวันนี้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นหลายๆคนก็เชื่อว่ามันคือรถอเมริกันแท้ๆ แต่พอมารู้ว่าเป็นรถเกาหลีอย่างแดวูแปะโลโก้อเมริกัน ก็เริ่มมีกระแสเชิงลบบ้างในตอนนั้นแต่ต้องพูดตรงๆนะครับสำหรับ Chevrolet optra มันไม่ใช่รถไก่กาอาราเล่แต่ว่ามันเป็นรถที่ดีใช้ได้นะครับ ปัจจุบันเองเนี่ยเรายังพบเห็นได้อยู่บนท้องถนนนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือว่าตัว Minor Change แต่ว่าจริงๆที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยคือตัวแรกๆเลยนะครับ เพราะด้วยราคาที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่น Minor Change เนี่ยอาจจะหายากนิดนึงนะครับ แต่ก็มีนะไม่ใช่ไม่มี ซึ่งราคามือสองณวันนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากนะครับกับราคาไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แต่ได้รถในช่วงปี สองพัน ขึ้นมา แถมยังเป็นรถในกลุ่มของ C Segment ที่ขนาดตัวรถค่อนข้างใหญ่ภายใน โอ อาร์ นั่งสบาย ส่วนเรื่องของอู่และอะไหล่นะครับ รุ่นนี้เนี่ยยังพอหาอะไหล่ได้หาอู่ได้ไม่ยากนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อครับว่าอยากได้รถปีใหม่ในงบประมาณที่จำกัดแบบนี้ หรือว่าอยากจะเพิ่มงบไปเอาค่ายอื่น รุ่นอื่น ที่มันดูมีอนาคตมากกว่า แต่ถ้างบจำกัดจริงๆ แล้วอยากได้ค่ายญี่ปุ่นเนี่ยก็คงต้องบอกเลยนะครับว่าน่าจะได้รถที่เก่ากว่าเจ้าเชฟออปต้าไปสิบกว่าปีเลยทีเดียว คันที่สามจาก Proton ครับและนี่คือ Proton Saga หนึ่งในรถที่ไม่ค่อยได้พบเห็นบนท้องถนนสักเท่าไหร่แต่ต้องบอกเลยนะว่าปีของมันใหม่มากๆเพราะตัวรถเปิดตัวในไทยช่วงประมาณปี สองพันสิบเอ็ด เท่านั้นซึ่งตามปีแล้วนะครับถือว่าเป็นรถใหม่มากถ้าจะอยู่ในงบ ห้าหมื่น บาทนะครับเพราะโดยปกติเนี่ย ห้าหมื่น บาทไปเอาค่าญี่ปุ่นนะครับโอ้โหรถ เก้าสิบ แน่นอนบางที แปดสิบ ด้วยซ้ำนะแต่ในงบเดียวกันเนี่ยสามารถซื้อ Proton Saga คันนี้ที่เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ขึ้นได้อันนี้น่าตกใจมากๆแต่ว่าเราต้องมาดูนะครับว่าเพราะอะไรทำไมราคามันถึงเป็นแบบนี้ก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงที่เปิดตัวแรกๆครับประมาณปี สองพันสิบเอ็ด มันเปิดตัวด้วยราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น เอ็ม ที ส่วนรุ่นท็อปสุดในปีนั้นนะครับราคาจะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอาจริงๆนะครับสำหรับซีดาน subcompact แบบนี้ราคาไม่ได้สูงเลยครับเทียบเท่ากับ Eco Car ตัวเล็กๆในสมัยนั้นซึ่งเผื่อใครไม่ทราบนะครับเจ้า Proton Saga เนี่ยไม่ได้นับเป็น Eco Car กับเขานะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ของมันเนี่ยมีขนาดถึง หนึ่งจุดสาม ลิตรหรือว่าเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองแต่ว่าแรงม้าเนี่ยเจ็ดสิบแรงม้าเนาะเอาจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรมากมายแต่ถ้าหากใช้งานทั่วๆไปมันก็พอที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานได้อยู่ครับแต่ว่าสำหรับเรื่องของอะไหล่นะครับเรื่องของอู่ซ่อมตรงนี้เนี่ยแหละครับที่อาจจะเป็นปัญหาเพราะว่าในปัจจุบันเองสำหรับ Proton นะครับแทบจะทุกรุ่นเนี่ยหาอู่ที่ไว้ใจได้ค่อนข้างยากครับคือคนที่รู้เรื่อง Proton จริงๆลึกๆเนี่ยมันมีน้อยมากๆเลยก็ว่าได้คือถ้าไปอยู่ในกลุ่มเองเนี่ยก็จะทราบนะครับว่าบางคนเองต้องยอมเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อไปซ่อมรถกันเลยทีเดียวแต่ด้วยปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาตัวรถอะไหล่ที่หายากอู่ที่หายากรวมไปถึงศูนย์บริการที่ไม่ได้มีอยู่แล้วและที่สำคัญตัวรถเป็นแบรนด์มาเลเซียมันก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเล่นรถแบรนด์นี้ราคาของตัวรถเนี่ยมันก็เลยตกมาแบบที่เราเห็นนี่แหละ คันที่สี่ของคลิปนี้นะครับจากค่าย Proton เหมือนเดิมครับและนี่คือ Proton Savvy รถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูขนาดเล็กที่มากับเครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี พ่วงด้วยเทคโนโลยีระดับเทพจากเรโนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเกียร์ เอ เอ็ม ที ที่มีมาให้ในรุ่นนี้ในตอนนั้นเองหลายๆคนก็มองว่ามันเฟี้ยวเงาะสุดๆแต่ในภายหลังเองเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยแหละครับที่จะเป็นปัญหาให้กับผู้ใช้เพราะในเรื่องของบริการหลังการขายต้องบอกเลยครับว่าถ้าหากคุณเบิกอะไหล่จากศูนย์มันแพงเวอร์มากครับถึงขั้นที่หลายๆคนตั้งฉายารุ่นนี้ว่าอะไหล่ทำด้วยทองเท่าที่จำได้นะครับตำนานในเว็บไซต์พันทิปที่มีการพูดคุยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอยจุดระเบิดที่มีราคาเบิกศูนย์ถึง เก้าพันเก้าร้อย บาทหรือว่าสายหัวเทียนที่มีราคาเบิกศูนย์ถึง ห้าพันหกร้อย บาทรวมกันสองอย่างเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหมื่นคือมันจะไม่แปลกอะไรเลยครับถ้าหากว่าเราข้ามไปที่มาเลเซียแล้วราคามันเท่ากันแต่นี่ไม่ใช่ครับเพราะทางฝั่งมาเลเซียจำหน่ายอะไหล่เหล่านี้ด้วยราคาเพียงแค่หลักพันต้นๆเท่านั้นเองมันก็เลยทำให้หลายๆคนค่อนข้างกลัวกับรุ่นนี้นะครับซึ่งก็มีแค่รุ่นเดียวเท่านั้นที่อะไหล่แม่งแพงเวอร์ๆนะคือถ้าราคาตัวรถมือหนึ่งมันสูงถึงหลักล้านบาทแบบพวกเบนซ์แบบพวก บี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่แปลกนะครับแต่เนี่ยราคามือหนึ่งมันเริ่มต้นที่ สามแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง พออะไหล่จุกจิกพวกนี้มันราคาสูงเวอร์เนี่ยหลายๆคนก็ถึงกับงงครับ และในช่วงหลังๆเอง คนส่วนใหญ่ที่ใช้รุ่นนี้เนี่ยก็หันไปวางเครื่องโตโยต้าอย่าง หนึ่ง เอ็น แซด กันหมด ส่วนคนที่พังแล้วไม่ได้คิดจะซ่อมต่อใช้ต่อ ก็เรียกได้ว่าขายซากกันเป็นแถว รวมไปถึงคนที่ตัวรถยังไม่ได้พังและคิดว่าควรจะรีบขายดีกว่าก่อนที่ราคาจะตกไปมากกว่านี้ มันก็เลยทำให้ราคาของ Proton Silvi มือสองตกแล้วตกอีกตกซ้ำตกซากจนกระทั่งถึงวันนี้ที่ราคาของมันเริ่มต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทกันแล้ว คันที่ ห้า ก็ยังอยู่กับ Proton ครับ และนี่คือ Proton Persona รถเก๋งซีดาน สี่ ประตูในกลุ่มของ C Segment ต้องบอกเลยครับว่าในยุคที่มันเปิดตัวผมค่อนข้างชอบหน้าตาของมันนะ ด้วยการออกแบบตัวรถที่ค่อนข้างดูแตกต่างจากค่ายญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้นนะครับ รวมไปถึงไฟหน้าและไฟท้ายที่ดูมีเอกลักษณ์มากๆ แถมด้วยราคาเปิดตัวประมาณ ห้าแสน นิดๆ ก็ไม่แปลกเลยครับที่คนไทยจะแห่กันไปซื้อ เอาเป็นว่าในตอนนั้นเนี่ย Proton พบเห็นได้มากมายบนท้องถนนนะครับ โดยเฉพาะเจ้า Persona คันนี้ และเรามาพูดกันถึงณวันนี้กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ Persona คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ใช้ได้อยู่นะครับกับคนที่มีงบประมาณเพียง ห้าหมื่น บาท และอยากได้รถปีที่ใหม่ขึ้นมาหน่อย เจ้า Persona คันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ค่อนข้างดีครับเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยตัวรถก็ไม่ได้อะไหล่ทำด้วยทองนะแม้ว่าจะเป็น Proton เหมือนกับเจ้า Silvi แต่รุ่นนี้หาอะไหล่ได้ง่ายกว่านะครับตามร้านค้าออนไลน์มีอะไหล่มากมายให้คุณเลือกซื้อ ส่วนอู่ซ่อมนะครับเอาจริงๆก็อาจจะต้องหาหน่อย แต่ถ้าจะได้เปรียบเลยก็คือคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลนะครับรวมไปถึงหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยจะพอมีอู่ซ่อม Proton เฉพาะทางบ้าง ตรงนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูครับว่าในละแวกที่คุณอยู่นั้น พอที่จะหาอู่ได้หรือเปล่า คือถ้าไม่มีอู่เฉพาะทางเลยก็ลองหาช่างที่สามารถ service ได้ อันนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ แต่ถ้าหากในละแวกนั้นไม่มีจริงๆ และต้องเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อเอารถไปซ่อมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะครับ เพิ่มเงินอีกหน่อยไปเอารถค่ายญี่ปุ่นที่มันสามารถ service ได้ทุกที่น่าจะดีกว่าครับ คันที่ หก นะครับจากค่าย Chery ครับเป็นค่ายจีนและนี่คือ chery qq หนึ่งในรถแฮชแบ็กห้าประตูขนาดเล็กที่เปิดตัวช่วงปี สองพันเก้า กับราคาที่ถูกเกินห้ามใจ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ต้องบอกเลยครับว่าราคานี้ในช่วงปีนั้นถือว่าโคตรถูกครับเพราะว่ารถเก๋งส่วนใหญ่เนี่ย ห้าหก แสนขึ้นอยู่แล้วเนาะ อยู่ดีๆมีรถต่ำกว่า สี่แสน เปิดตัวมาก็ต้องได้รับความสนใจเป็นธรรมดา และต้องบอกก่อนนะครับว่าในปีนั้น Eco Car ที่เราคุ้นเคยกันยังไม่มีรุ่นไหนเปิดตัวเลยนะครับ จึงไม่แปลกเลยครับที่เจ้า Chery qq คันนี้จะขายได้แบบชิลๆ ส่วนเครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับจะมีขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี สี่ สูบสิบหก วาล์ว Double Overhead Camshaft ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด แรงม้านะครับ โดย top speed สูงสุดที่ทำได้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับกับเครื่องยนต์ หนึ่ง พันหนึ่งร้อย ซีซี แบบนี้ แต่นั่นแหละครับ เทคโนโลยีจากทางจีนในตอนนั้นก็ถือว่าไม่ได้ล้ำยุคอะไรมากมาย ซึ่งอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะ ทำได้อยู่ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับกับความเร็วประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยถ้ามามองในยุคปัจจุบันนะครับสำหรับ Chery qq นะวันนี้เนี่ยก็เริ่มเห็นเป็นซากกันได้เยอะมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวรถที่พอวิ่งได้ก็พอเห็นได้บ้างบนท้องถนน แต่อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย และอู่ที่รู้ลึกรู้จริงกับรุ่นนี้เนี่ยก็มีน้อยมากๆนะครับเรื่องของอะไหล่เองก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เอาจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงเลยสำหรับคนที่คิดจะเล่นเจ้า Chery qq นะ คือซื้อมาอาจจะได้ขับแป๊บเดียวแล้วก็จอดเป็นซากรออะไหล่ก็เป็นได้นะครับ คันที่ เจ็ด ยังอยู่กับ Chery นะครับ และนี่คือ Chery เอ วัน หนึ่งในรุ่นที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้พบเห็นบนท้องถนนสักเท่าไหร่ เพราะว่าในยุคที่ เอ วัน เข้ามาทำตลาด มันเป็นช่วงหลังจากที่ Chery qq ได้ทำตลาดไปสักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งเจ้า เอ วัน คันนี้เนี่ยก็เปิดราคามือหนึ่งมาไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยราคาของมันก็ดีดขึ้นไปนะ เป็น สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท แต่ก็ยังถือว่าราคาไม่แพงนะครับกับหน้าตาที่ได้มาเอาจริงๆนะครับ ถ้าหน้าตาแบบนี้ไปอยู่กับค่ายญี่ปุ่น ผมก็คิดว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าจะขายได้ขายดีเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี สี่ สูบ Double Overhead Camshaft ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็หาไม่เจอแล้วนะครับด้วยความที่ตัวรถเนี่ยไม่ได้เป็นที่นิยมอะไรขนาดนั้น จะเรียกว่าเป็นรถหายากในไทยเลยก็ว่าได้ เพราะจำนวนตัวรถที่มีน้อยนี่แหละครับ และถ้าหากมาพูดถึงเรื่องของราคามือสองนะวันนี้นะครับ ถ้าคุณหาได้นะ ราคามันไม่เกิน ห้าหมื่น บาทแน่นอนครับ แต่ที่พูดว่าหาได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าจำนวนตัวรถมันมีน้อยนี่แหละครับ คนที่ซื้อไปในตอนมือหนึ่งก็มีน้อยมากๆนะดังนั้นมือสองก็น้อยตามไปด้วยนะครับ และตรงนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของอะไหล่เลยนะครับ ด้วยจำนวนตัวรถที่มีน้อยนี่แหละครับ อะไหล่เองก็น้อยตามลงไปอีก อู่เองก็น้อยด้วยนะครับ อย่างเจ้า คิว คิว ที่มีจำนวนตัวรถมากกว่า เอ วัน ยังหาอะไหล่ยังหาอู่แทบไม่ได้ ไม่ต้องสืบเลยครับ เจ้า เอ วัน เนี่ยต้องเป็นปัญหาให้กับคุณแน่ๆ เวลาหาอะไหล่เวลาหาอู่ แต่ถ้าหากใครที่สามารถ service เองซ่อมเองเป็นหรือเป็นช่างเนี่ย อันนี้มันก็โอเคนะ คือโดยตัวผมเองเนี่ยถ้าผมซ่อมรุ่นนี้เป็นนะครับ แล้วก็พอหาซื้ออะไหล่ได้บ้าง มันก็กลายเป็นรถที่น่าใช้ขึ้นมาทันที แต่นั่นแหละครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะซ่อมเป็น ดังนั้นหากคุณมีงบประมาณ ห้าหมื่น บาท ก็หลีกเลี่ยงรุ่นนี้จะดีกว่านะ คันที่ แปด จากค่ายเกาหลีอย่างเกียครับ และนี่คือเกีย picanto หนึ่งในรถนอกกระแสที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้นึกถึงมันสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะด้วยแบรนด์นะครับ แล้วก็ด้วยตัวแทนจำหน่ายในบ้านเราที่ชื่อเสียงไม่ค่อยดี แต่ก็ใช่ว่ามันจะขายไม่ได้เลย เพราะเจ้า picanto เนี่ยก็ขายมาแบบยาวๆในบ้านเรานะครับ คือเรียกได้ว่าหลาย generation เลยทีเดียว แต่ที่ผมจะยกมาพูดในคลิปนี้เนี่ย คือเกีย picanto ที่เปิดตัวในไทยในปี สองพันเก้า นั่นเอง ซึ่งในช่วงที่มันเปิดตัวนะครับ ราคาวางขายเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สามแสน เก้าหมื่นแปดพัน บาท กับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี สี่สูบเรียง ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที คือมันก็ถือว่าพอใช้สำหรับรถไซส์นี้นะครับ ส่วนในเรื่องของออปชั่นผมถือว่าให้มาได้เกินยุคเกินสมัยพอสมควรนะ ยกตัวอย่างเช่นระบบเบรกนะ picanto ในโฉมนี้เนี่ยให้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อ ในขณะที่รถค่ายอื่นเครื่องยนต์ พันห้า พันหก เขายังให้เป็นดิสหน้าดัมหลังอยู่เลย แต่นั่นแหละครับรถมวยรองก็ต้องให้อะไรมาเยอะหน่อย คนที่ซื้อในตอนนั้นก็อาจจะเป็นแฟนของตัวแทนจำหน่ายเจ้านี้ รวมไปถึงคนที่อยากได้ความแตกต่าง ไม่อยากเหมือนใครก็ซื้อมาใช้กัน แต่จริงๆนะครับในเรื่องของอะไหล่เองก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนิดนึงนะ ในเรื่องหายากก็ส่วนหนึ่ง แต่อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของราคาที่ค่อนข้างแพง แถมอู่ซ่อมเองก็เรียกได้ว่าค่อนข้างหายากนะครับ คือมันมีแหละ แต่มันไม่ได้มีเยอะ ในกลุ่มเองก็ยังโพสต์ตามหาอู่ซ่อมยังโพสต์ตามหาอะไหล่ต่างๆกันอยู่เลยนะ และกับเจ้า picanto โฉมนี้นะครับที่จำหน่ายในช่วงปี สองพันเก้า ณ ปัจจุบันนี้ราคามือสองของมันเนี่ยพอมีให้เห็นนะครับสำหรับงบ ห้าหมื่น บาท แต่ถ้าอยากได้สวยๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มงบเป็น หกหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น บาท แต่กับงบประมาณ เจ็ดหมื่น บาทเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ค่อยจะแนะนำสักเท่าไหร่นะครับถ้าหากคุณต้องซื้อ picanto ถ้าคุณไม่ได้รักมันจริงๆอะนะ คันที่ เก้า หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกับแบรนด์นี้นะครับ และนี่คือ naza forza รถยนต์แบรนด์มาเลเซียที่เข้ามาทำตลาดในไทยช่วงประมาณปี สองพันแปด กับตัวแทนจำหน่ายในตำนานอย่างยนตกิจที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเดียวกับเกียร์ รวมไปถึงแบรนด์ซีตอง แบรนด์เปอร์โย และอีกหลายแบรนด์มากมายที่ได้ชื่อว่าอะไหล่แพง แต่สำหรับเจ้า naza forza คันนี้ในช่วงที่เปิดตัวเองก็ต้องยอมรับครับว่าทางยนตกิจเปิดราคามาได้ดีมาก ด้วยราคาแนะนำเริ่มต้นประมาณ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมของแต่งที่สามารถติดตั้งเพิ่มเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็น แอร์แบ็ก กุญแจรีโมท คิ้วกันกระแทก เซ็นทรัลล็อก สปอตไลท์ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า และอื่นๆอีกมากมาย คือการขายแบบนี้เนี่ยมันก็ดีนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับคนที่มีงบไม่มากในการเลือกซื้อ ซึ่งถ้าคุณไม่ได้ต้องการความปลอดภัยอะไรมากมายและมีงบจำกัด ก็สามารถจัดได้มือหนึ่งในตอนนั้นกับราคาเพียงแค่ สามแสน กลางๆ แถมในปีที่มันเปิดตัวก็ไม่ได้มีคู่แข่งสไตล์เดียวกัน เอาเป็นว่ามันก็ขายแบบชิลๆได้ครับ แต่ติดตรงตัวแทนจำหน่ายนี่แหละครับ ที่ทำให้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยกล้าซื้อ และในช่วงที่เริ่มทำตลาดไปได้สักพักตัวรถก็เริ่มมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริการหลังการขายหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆ สุดท้าย naza forza ก็ยุติการทำตลาดไปในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด นับเป็นเวลาเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นนะครับที่ทำตลาดอยู่ในประเทศไทย และด้วยเหตุนี้ครับตัวรถจึงไม่ค่อยมีให้เห็นบนท้องถนนเมืองไทยสักเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากจะหาซื้อก็คงต้องบอกครับว่าราคาของมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินยิ่งนัก ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยหาได้แน่นอน confirm ครับ อย่างที่ผม search ไปล่าสุดก่อนที่จะทำคลิปนะครับก็เจอใน Marketplace ขายอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กลางๆ เกินงบนิดนึงครับ แต่ถ้าต่อรองน่าจะได้ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดอย่าซื้อดีกว่าครับ เพราะรุ่นนี้มันเสี่ยงเกินไป อาจจะกลายเป็นภาระให้ตัวเราหรือลูกหลานในอนาคตก็เป็นได้ และคันที่ สิบ คันสุดท้ายของคลิปนี้อาจจะดูเป็นรถที่ปกติที่สุดในคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และนี่คือ Mitsubishi lancer cedia รถซีดาน สี่ ประตู C segment ในยุค สองพัน ที่หน้าตาของมันยังไม่ได้ตกยุค และในเรื่องของปีรถนั้นก็ยังถือว่าไม่เก่ามากกับงบประมาณไม่เกิน ห้าหมื่น บาท โดยบอดี้นี้นะครับจะมากับเครื่องยนต์ สอง เครื่องหลักๆนะครับก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี กับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ โดย หนึ่งจุดหก จะเป็นรหัส สี่ จี สิบแปด สี่ สูบ แคมเดี่ยว สิบหก วาล์วให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับที่ หกพัน รอบต่อนาที ส่วนตัว หนึ่งจุดแปด นะครับจะเป็นเครื่องยนต์รหัส สี่ จี เก้าสาม สี่ สูบนะครับแคมเดี่ยว สิบหก วาล์วความจุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ซีซี กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที โดยในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์เนี่ยก็ใช้งานได้แบบชิลๆครับ แต่ที่ผมกังวลสำหรับรถมือสองกับรุ่นนี้นะครับคือเรื่องของเกียร์ออโต้ที่เป็นเกียร์ ซี วี ที นั่นเอง โดยอย่างที่ทราบกันครับว่าเกียร์ ซี วี ที จะมีความจุกจิกมากกว่าเกียร์ออโต้แบบทั่วๆไปนะครับ คือมันก็ดีในเรื่องของความ smooth นะครับที่แบบไม่ต้องมาเปลี่ยนเกียร์อึดๆอัดๆให้เราอึดอัดใจเล่นนะ แต่ในเรื่องของการดูแลรักษานะครับกับ ซี วี ที นี้ผมว่าต้องดูแลถึงๆนะครับต้องเข้าใจมันบ้างนะ ไม่ใช่มีไว้ใช้ใช้เข้าไปแบบไม่ถ่ายน้ำมันเกียร์ไม่ดูแลอะไรเกี่ยวกับเกียร์เลยแป๊บเดียวก็พังนะครับ ดังนั้นมันน่ากลัวตรงที่เราซื้อมือสองนี่แหละครับว่าเราจะเจอเกียร์สภาพไหน ส่วนเรื่องของค่าซ่อมเกียร์นะครับจากที่สิงสถิตอยู่ในกลุ่ม cedia มาหลายปีนะครับก็พบว่ามันมีหลากหลายราคามากเลย แต่ท่านหนักสุดเลยนะครับต้องฮอนเกียร์ใหม่เนี่ยก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ปกตินะแต่ว่าถ้าเรามาเทียบกับราคามือสองของตัวรถเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันแพงเพราะว่าราคามือสองของตัวรถมันถูกถูกอะเนาะแต่ตัวนี้ก็อย่าไปดูราคามือสองเลยให้ดูราคามือหนึ่งดีกว่านะครับว่ารถพวกนี้ราคาเท่าไหร่เพราะว่าราคาเนี่ยมันก็อ้างอิงจากตอนที่ซ่อมมือหนึ่งนั่นแหละและถ้าหากคุณมีงบมากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับอาจจะประมาณ ห้าหมื่น นิดๆหรือว่า หกหมื่น หน่อยๆนะณวันนี้เนี่ยก็อาจจะได้จับ New Lancer กับปี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด กันได้แล้วนะครับล่าสุดผมเห็นพ่อค้าในเฟซขายกันอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน เองนะก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะครับหากคุณเพิ่มตังมาอีกนิดนึงก็ได้หน้าตาที่ดูหล่อเท่กว่าเป็นรุ่นที่ใหม่กว่านะครับเอาเป็นว่าไฟหน้าแล้วก็ด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยมันดูสวยกว่าตัว cedia นั่นแหละ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและต้องบอกเลยนะว่ากับงบประมาณไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ถ้าต้องการรถปีใหม่ๆเนี่ยกับแบรนด์หลักแบรนด์ญี่ปุ่นมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็จะไปเจอแบรนด์แปลกๆแบรนด์ที่โดนลอยแพไปแล้วอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับก็คือเพิ่มงบไปเอารถที่มันดีๆกว่านี้ไปเลยหรือว่าจะเอางบประมาณนี้แหละแต่เลือกค่ายญี่ปุ่นเลือกรถเก่าหน่อยเลือกรถที่มันพอมีอนาคตมันก็พอเป็นไปได้นะครับเอาเป็นว่ารถในงบ ห้าหมื่น บาทเนี่ยผมเชื่อว่ามันสามารถพาคุณไปไหนได้แน่นอนนะครับแต่จะซ่อมหนักแค่ไหนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน